เปิดวาร์ปสาวสวยออมชุติมา จากนักร้องลูกทุ่งเสียงดีก้าวสู่นางงามมงลง เรียกได้ว่าเธอคนนี้กลายเป็นที่พูดถึงอย่างมากเลยทีเดียวค่ะสำหรับออมชุติมา โชดาภักดิ์นักร้องลูกทุ่งสาวอินดี้มีผลงานออกมามากมาย ได้เดินตามความฝันจากนักร้องสู่นางงามได้สำเร็จ ที่เพิ่งคว้าตำแหน่งมิสแกรนด์แพร่ 2025 และเป็นตัวแทนจังหวัดแพร่ไปประกวดเวทีระดับประเทศมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2025 แม้ว่าออมชุติมาจะมีส่วนสูงเพียง 163 เซนติเมตร แต่ไร้อุปสรรคด้วยความมั่นใจที่เกินร้อยทำให้เธอได้ตำแหน่งมิสแกรนด์แพร่ 2025 มาครองได้สำเร็จสำหรับประวัติของออมชุติมา โสดาภักดิ์ปัจจุบันอายุ 25 ปี ภูมิลำเนาเดิมเป็นคนจังหวัดบึงกาฬจบการศึกษาระดับปวส ด้านภาษาอังกฤษจากวิทยาลัยเทคโนโลยี ด้วยความที่ออมคลุกคลีกับเสียงเพลงมาตั้งแต่เด็ก สามารถร้องเพลงหมอลำได้ เล่นกีตาร์เป็น และเริ่มแต่งเพลงตั้งแต่อายุประมาณ 14-15 ปี เคยเข้าประกวดร้องเพลงหลายเวที จนได้รับโอกาสเข้าเป็นส่วนหนึ่งในค่ายเพลงไหทองคำแต่งเพลงผู้สาวขาเลาะจนได้รับความนิยมและเป็นเพลงแจ้งเกิดของเธอ แต่ต่อมาได้ยกเลิกสัญญาและมาทำเพลงเอง อาทิมีแห่งโลดสูบ่มีฮักแท้ในวงเล่าที่รักของเธอคนอื่นรีเทิร์นซึ่งเป็นเพลงที่ได้กระแสตอบรับดี จนกลายเป็นศิลปินลูกทุ่งอินดี้มาแรงแห่งยุคอีกคนที่น่าจับตามอง เรียกได้ว่าเธอคนนี้สวยครบเครื่องแบบสุดๆเลยทีเดียวค่ะ